อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่เข้าใจก็บอกว่าถ้าเกิด มีบ่อนที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วมีมีสถานบันเทิงครบวงจรแล้วจะมีทุนจีนสีเทาเข้ามาเยอะ ผมไม่เข้าใจจริงผมยอมรับผมว่าผมไม่เข้าใจจะเข้ามาได้ยังไงปัจจุบันนี้มันมีการฟอกเงินอยู่แล้วผ่านบ่อนที่มันอยู่ใต้ดิน
ดูแลเขา อืมพอเราเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมามันก็จะ
ควบคุมได้
น้อยลงหรือหายไปมันก็คือเศรษฐศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดมันมี มันมีมันมี demand ที่มันสูงขึ้น ค่าครองชีพก็ต้องสูงขึ้นค่าแรงก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดรายได้สูงขึ้นหรือเปล่า
เศรษฐาคะเรื่อง Entertainment Complex หรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรคือตอนนี้หลายคนให้ความสนใจมากๆเห็นว่าจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ค่ะมันเริ่มต้นในยุครัฐบาลของคุณเศรษฐาที่คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เลยอยากทราบที่มาของแนวคิดนี้ค่ะมันมาจากอะไรอะคะ
ครับ แน่นอนเราดูเรื่องของสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยมันมีอยู่สองสถานที่มีอยู่สองเมืองแล้วกัน สมัยก่อนก็มีลาสเวกัสมีมาเก๊าปัจจุบันนี้ก็มีมาเก๊าซึ่งเพิ่งขึ้นมาประมาณสิบห้าปีที่ผ่านมา แต่ลาสเวกัสมีมาหลายปีแล้ว นะครับลาสเวกัสเนี่ย คนก็มองว่าเป็นแค่คาสิโนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะมันเป็นสถานบันเทิงครบวงจรที่ คนไม่เล่นการพนันก็ไปเยอะกว่า เปอร์เซ็นต์ของคนที่ไปเที่ยวลาสเวกัสเนี่ย ที่ไม่เป็นนักการพนันมีเยอะกว่านักการพนัน
อืม
แต่ละโรงแรมใหญ่ๆมีโชว์ระดับโลกทั้งนั้นไม่อยากให้โฟกัสแค่คาสิโน ผมอยากให้โฟกัสที่เป็น man-made destination ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว นักลงทุนที่จะเข้ามาด้วยได้ นะครับปัญหาอันนึงที่ประเทศไทยมีเนี่ย เราต้องยอมรับว่าเราเรา ตอนที่ผมเป็นนายกอยู่เนี่ยผม เน้นตลอดเวลาว่าเราไม่อยากจะโฟกัสที่จำนวน นักท่องเที่ยวที่เข้ามา อย่างปีที่ผ่านมา สามสิบห้าจุดห้า ล้านคนปีนี้ สามสิบเก้า ล้านคนเนี่ย โอเคจำนวนนักท่องเที่ยวก็มีความสำคัญ แต่ผมว่า spending per head การใช้จ่ายต่อบุคคลก็มีความสำคัญ ระยะเวลาในการอยู่ก็มีความสำคัญ ถ้าเกิดคนไปอิตาลีคนไปสเปนคนไปฝรั่งเศสเนี่ยเวลาเขาไปทีหนึ่งเนี่ยเขาอยู่กันเจ็ดวันถึงสิบวัน คนมาเมืองไทยใน average length of stay เนี่ยประมาณสองวันครึ่งสามวันนั่นเอง ซึ่งมันมันไม่ยาวพอ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องอะไรมากเราเอาแค่ สามสิบห้าจุดห้า ล้านคนเนี่ยเพิ่มระยะเวลาจากการที่เขาอยู่ จากสามวันกลายเป็นเจ็ดวันเนี่ย ผมคิดว่ารายได้เข้าประเทศอีกมโหฬาร แล้วมันก็ไม่เป็นภาระ สำหรับการที่เราต้องขยายสนามบินให้ใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเข้ามาแล้วอยู่ยาวขึ้น
ค่ะ
อยู่นานขึ้นจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้น แน่นอนครับสถานโบราณสถานต่างๆอยุธยาสุโขทัย พระบรมราชวังสตรีทฟู้ด หลายๆอย่างก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดเราได้ นักท่องเที่ยวได้ภูเก็ตพัทยา ซันซีแซนแต่ถ้าเรามี Entertainment Complex ด้วย มีดึงดูด มี World Class Event ได้มีการสร้างพิพิธภัณฑ์ใหม่ มีการสร้างสกีรีสอร์ทใหม่เข้ามาแทนที่อยู่สามวันอยู่เจ็ดวัน อยู่สิบวัน ผมอยากให้เราโฟกัสตรงนี้ด้วย ไม่ใช่เป็นการที่เบี่ยงเบนความสนใจว่าเราไม่ทำแค่คาสิโนอย่างเดียวแล้วเราทำอย่างอื่นด้วย อย่างไรก็ตามทีเรารู้อยู่แล้วว่าการพื้นที่ทำคาสิโนเนี่ยมันแค่ประมาณ less than เท็นเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดน้อยก็คือว่า เรื่องของปัญหาสังคมที่จะเกิดตามมาจากการที่เรา ที่เรามี มีมีคาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยจะเป็นการมอมเมาหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับผมว่าผมว่า ตอนผมเป็นนายกเองเราก็ ต้องยอมรับเราพูดน้อยเกินไป มาตรการในการที่เราจะมาดูแล หรือว่ากฎกติกาในการที่จะให้คนไทยเข้าไปเล่นคาสิโนได้ไม่จะเป็นเรื่องของเงินฝากเรื่องของค่าเข้า เรื่องของการมอมเมาเรื่องของการตรวจเช็คว่าเขาเข้ามาเท่าไหร่เข้ามาบ่อยขนาดไหนครอบครัวเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมีการมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดหรือเปล่า ใช่ไหมครับตรงนี้
เรามีมาตรการแบบนี้หมดเลยไหมคะในการตรวจเช็ค
ผมเชื่อว่ากำลังมีการร่างอยู่มีแน่นอนครับ มีแน่นอนต้องยอมรับ และจริงๆแล้วพูดน้อยเกินไปนิดนึง นะครับเราต้องพูดตรงนี้ให้เยอะขึ้นเพื่อให้เพื่อให้ครับเพื่อให้สังคมมีความสบายใจ นะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้คนที่ไม่เห็นด้วยก็ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี มีการเปิดเวทีสาธารณะให้กับ ผู้นำทางด้านความคิด นักการเมือง คนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยออกมาพูดกันเยอะนะครับมีนักการเมืองท่านหนึ่งออกมาพูดซึ่งผมไม่เห็นด้วยแต่ว่าก็เป็นการที่เรา
ค่ะ
ความสวยงามของประชาธิปไตยอ่ะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นด้วยว่าถ้าเกิดเอา เอาบ่อนขึ้นมาให้ถูกต้องตามกฎหมายคนที่ไปเล่นบ่อนอยู่ จะไม่ก็จะไม่เข้ามาเล่นในคาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นคน target group กัน ผมก็บอกเอ๊ะรู้ได้ยังไง
อืม
เพราะหนึ่งเนี่ยการที่คุณต้องแอบแอบซ่อนๆเข้าไปในบ่อน หันซ้ายหันขวาตลอดว่าจะมีตำรวจเข้าไปหรือเปล่า หรือบ่อนให้ความเป็นธรรมหรือเปล่า
ค่ะ
มีการโกงกินหรือเปล่ามีการเอาเปรียบหรือเปล่ามีมาเฟียหรือเปล่า มีระบบในการตรวจเช็คที่ดีหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีคาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมายมีการตรวจเช็คตรวจสภาพให้ดีแล้วก็มีการปกป้องเรื่องของปัญหาสังคมที่จะเกิดขึ้นมาผมเชื่อว่าคนที่ชอบเล่น ก็อยากจะไปเล่นบ่อนที่มันถูกต้องมากกว่านะ
อืม
ใช่ไหมครับภาษีที่เราจะเก็บได้เอ่ยอะไรเอ่ยผมว่ามัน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 เป็นผลพลอยได้ที่มันตามมา ปัญหาสังคมลดน้อยลงไปเรื่องอาชญากรรมเรื่องของการ ที่ต้องมีมาเฟียต่างๆและอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่เข้าใจก็บอกว่าถ้าเกิด มีบ่อนที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วมีมีสถานบันเทิงครบวงจรแล้วจะมีทุนจีนสีเทาเข้ามาเยอะ ผมไม่เข้าใจจริงผมยอมรับผมว่าผมไม่เข้าใจจะเข้ามาได้ยังไงปัจจุบันนี้ทุนเหล่านี้เนี่ยยิ่งเข้ามาถ้าเกิดบ่อนไม่เสรีเนี่ย ถ้าเกิดมีมีที่จะมาอยู่ใต้ดินทั้งหมดเนี่ย แล้วมีพวกนี้เนี่ยเขายังมาทำงานทำทำธุรกิจเหล่านี้ได้แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นเสรีจริงๆมีการ <coughs> ประมูลที่มันถูกต้องมีการที่ให้บริษัทใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็น Galaxy ไม่ว่าจะเป็น Wynn ไม่ว่าจะเป็นอีกหลายๆบริษัทที่ ติดต่อเข้ามา แล้วหลักแล้วอยากจะมาลงทุน บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ปัจจุบันนี้มันมีการฟอกเงินอยู่แล้วผ่านบ่อนที่มันอยู่ใต้ดิน
การดูแลเขา อืมพอเราเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมามันก็จะ
ควบคุมได้
น้อยลงหรือหายไป
ค่ะ
มันไม่ผมไม่เข้าใจเรื่องเรื่องเรื่องทุนจีนสีเทาเนี่ยผมไม่เข้าใจยังไงยังไงเขาเขาก็เข้ามาแต่ว่าแน่นอนครับ มันก็จะมีความมันก็จะมีการมาตรการในการดูแลสังคมที่มันจะต้องตามมาในอนาคตด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าเกิดมีบ่อนแล้วก็ทุกคนก็เข้ามาแล้วทำกันเป็นการมอมเมา นะครับไม่ไม่ได้โฟกัสที่ทำมาหาเลี้ยงชีพเข้าบ่อนตลอดเวลามีปัญหาทางทางด้านครอบครัวมันต้องมีวิธีการในการที่มันต้องดูแลให้มันดี
ค่ะ
ถ้าเราดูเรื่องของสิงคโปร์เนี่ย ผมเชื่อเป็นเป็นโมเดลหนึ่งซึ่งเป็นโมเดลที่ดี
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นแล้ว จี ดี พี เขากระโดดขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับมันเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าสิงคโปร์นี่ความ นอกจากเรื่องมีต้นไม้ต้นไม้เยอะมีความมีระบบที่มัน efficient สนามบินดีและมีช้อปปิ้งราคาถูกแล้วเนี่ย เขาไม่ค่อยมีอะไร ใช่ไหมครับการที่สร้าง man made destination ขึ้นมามีมี entertainment complex ที่มันครบวงจรจริงๆเนี่ยมันก็ดึงดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วย แน่นอนครับเรามีอยู่แล้วเรามีภูเก็ตเรามีพัทยาเรามีโบราณสถานเรามีเยอะไปหมดเนี่ยใช่ไหมทำให้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยติด ผมคิดว่า top ห้า ของทุกๆโพลที่มีการทำการ วิจัยมา ว่าคนอยากไปเที่ยวประเทศไหนมากสุดประเทศไทยติดแน่นอน แต่การที่เราติด top ห้าอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดพัฒนา เรื่องของ man made destination เรายังเป็นรองอยู่เยอะ
อืม
เรื่องของการก่อสร้างเมกะโปรเจกต์ เราไม่ได้มีการทำมาเลยตั้งแต่ ตั้งแต่การสร้างสนามบินสุวรรณภูมินะครับ อย่าลืม และอันนี้เป็นโอกาสทองในการที่เราจะให้คนที่เข้ามาลงทุนในประเทศเนี่ย โดยที่รัฐบาลไม่ต้องลงทุนเอง อย่างที่ผมบอกเรื่องเรื่องสร้างสร้างพิพิธภัณฑ์เรื่องสร้างสวนสนุกเรื่องสร้าง ท่าเรือ เรื่องสร้างสเตเดียมต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติครับ
ค่ะหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยมีจุดเด่นในหลายๆด้านอย่างเช่นเรื่องการท่องเที่ยวธรรมชาติอะไรเงี้ยที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเลือกที่จะมาที่เรา
อยู่แล้ว
มากกว่าไปบ้านไปเพื่อนบ้าน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือเป็นการเสริม
อืม
เสริมด้วยเหมือนกันแน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการแข่งขัน ใช่ไหมครับทุกคนก็เห็นอยู่นะท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลงมาครึ่งหนึ่ง ใช่ไหมครับโดยมาตรการที่เขาสนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวในประเทศเอง
ค่ะ
ส่วนคนที่ออกมาเขาก็ต้องดูว่าเขาอยากจะมาเที่ยวเขาอยากจะมาตรงไหนเขาอยากจะมาทำอะไร ใช่ไหมประเทศไหนมีครบ มีทั้งภูเขา มีทั้งวัฒนธรรมที่เชียงใหม่ มีทั้งทะเลที่สวยงามมีทั้งเกาะที่สวยหรูมีดำน้ำที่ดีที่ภูเก็ต ใช่ไหมครับมีสตรีทฟู้ดอร่อยที่กรุงเทพ ค่าครองชีพต่างๆก็ถูก ใช่ไหมครับเหล่านี้ผมถือว่าผมถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งคนอยากมาเที่ยว แถมถ้าเราจะมี Entertainment Complex อีก มีระบบการดูแลที่มันถูกต้องอีกผมเชื่อว่า หาคนชนะประเทศไทยยากครับ
แบบนี้ Entertainment Complex เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนเกมทางเศรษฐกิจเลยไหมคะ สร้างอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวใหม่ให้กับเราเลย
แน่นอนครับอันนี้แน่นอนครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็เป็นการ ผมคิดว่าเป็นการ กำจัด หรือว่าหรือว่าลดทอนเรื่องของเรื่องของธุรกิจสีเทาลงไปเยอะมาก ต้องยอมรับ ว่าบริษัทเหล่านี้ เข้ามาลงทุนเพราะว่าอะไร
เพราะว่ากาสิโน
ถูกต้องครับเขาจะเอา license คาสิโนด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วการที่เขาต้องมาลงทุนสร้าง stadium ที่เราไม่ได้ลงทุนเอง การที่เขาต้องลงทุนสร้างพิพิธภัณฑ์ การที่เขาลงทุนลงทุนสร้างสกีรีสอร์ทที่มันอยู่ indoor มันเป็น cost ส่วนหนึ่งใช่ไหม รัฐบาลเราลงทุนเองไหม ใช่ไหมครับ
มีบางข้อมูลระบุค่ะคุณเศรษฐาว่าบทเรียนจากมาเก๊าแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยพบว่าหลังจากเปิด Entertainment Complex อ่ะเหมือนค่าครองชีพตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมันจริงไหมอะคะ
ผมเชื่อว่ามันต้องมาดูอันนี้อันนี้อันนี้มันก็คือเศรษฐศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดมันมี มันมีมันมี demand ที่มันสูงขึ้น ค่าครองชีพก็ต้องสูงขึ้นค่าแรงก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดรายได้สูงขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดรายจ่ายสูงขึ้นแล้วรายได้ไม่สูงขึ้นก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดเรามีรายได้ที่มันสูงขึ้นด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับ
ค่ะ
ผมก็อยากให้คนไทยมีรายได้สูงขึ้นนะผมอยากค่าครองชีพมันสูงขึ้น
อืม
แต่มันสูงสูงขึ้นอย่างถูกต้อง ใช่ไหมครับค่าแรงก็ต้องเหมาะเหมาะสมถ้าเกิดมีการความต้องการของแรงงานสูงขึ้นค่าแรงก็ควรต้องสูงขึ้นใช่ไหม ใช่ไหมค่าแรงสูงขึ้นใช่ไหมเก็บภาษีได้มากขึ้นเราก็ไปสร้างถนนหนทางได้มากขึ้น
ค่ะ
เราก็สามารถดูแล ชนเปราะบางได้มากขึ้นดูแลเรื่องการเกษตรได้ดีขึ้นใช่ไหมครับดูแลเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีขึ้นมันก็มันก็มันมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่มันตามมา ผมกล่าวว่าถ้าเกิดจริงๆแล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าเกิดค่าครองชีพไม่ขึ้น
แล้วนอกจากโครงการนี้ค่ะที่เป็นเมกะโปรเจกต์แล้วเนี่ยในยุคของรัฐบาลเศรษฐาต่อเนื่องมายุครัฐบาลแพทองธารนะคะยังมีโครงการเมกะโปรเจกต์อื่นๆอีกไหมคะ
อย่างที่ผมเรียนว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเรามีเมกะโปรเจกต์แค่อันเดียว คือสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับซึ่งซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสมัยไทยรักไทยสมัยนั้น เป็นรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีมากนะครับสนามบินสุวรรณภูมิก็ rank top ยี่สิบของโลก นะครับแล้วยังมีสนามบินดอนเมืองที่เราไม่ได้ปิดไปอีก สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งก็เป็นก็ก็ถือเป็นสนามบินรองซึ่งให้ให้การอำนวยความสะดวกได้อย่างดีมาก <coughs> สนามบินสุวรรณภูมิเองปัจจุบันก็แน่นเอียด เมื่อปีตอนผมเป็นดำรงตำแหน่งนายกนี่ก็มีการเปิด Satellite One ขึ้นมา ที่ต้องมีการนั่งรถไฟเข้ามาใต้ดินเข้ามา
อ่า ค่ะ
นะครับ เชื่อไหมว่าอุโมงค์ที่ที่ลากรถไฟเข้ามาเนี่ย ทำไว้ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ
อืม
เจาะไว้แต่ยังไม่ได้เดินรถ ถ้าเกิดไม่ทำไว้อะต้องมาเจาะตอนนี้ใช้เงินมหาศาล แล้วก็จะมีการรบกวนเรื่องของการที่ต้อง ก่อสร้างอีกต่างหาก
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์อันหนึ่งซึ่งยังมีการทำอย่างต่อเนื่องอยู่ นะครับ
อืมค่ะ
สนามบินสุวรรณภูมิเป็นส่วนหนึ่งแต่ผมว่าเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งการถามมานี้ก็คือเรื่องของอ่า Land Bridge
อืมเห็นว่าจะเดินหน้าต่อด้วยรัฐบาลนี้
ผม ตอนที่ผม ดำรงตำแหน่งนายกอยู่เนี่ยเราก็มีการพูดคุยกับนักลงทุนหลายรายนะครับจะไม่จะเป็นดูไบพอร์ตเวิลด์ก็ตามที หรือจะเป็นนักลงทุนจากประเทศจีนก็ตามทีนะครับหรือจะเป็นจากอินโดนีเซียก็มี นะครับมีคนสนใจ อยู่เยอะแล้วก็ ท่านนายกแพทองธารเองก็เพิ่งกลับมาจากดาวอสก็ไปคุยกับดูไบเวิลด์มา ดูไบพอร์ตเวิลด์มาเหมือนเดิมคนเดิม chairman มาเองให้ความสนใจอย่างมาก แล้วก็ท่านก็ไปตามด้วยไป เมืองจีนมาซึ่งเพิ่งกลับเพิ่งกลับมาก็ report ว่าคนจีนก็สนใจอย่างมาก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลเดินหน้าเต็มที่อย่างต่อเนื่อง ต้องยอมรับนะครับว่าการค้าโลกมีความสำคัญมาก ในการแข่งขันสูง โดยเฉพาะยิ่งเรื่องปัญหาของภูมิรัฐศาสตร์ ที่มีคู่ ทะเลาะกันเยอะมากไปหมดเนี่ยผมว่าเรื่องของการค้าโลกเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ใช่ไหมที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะเอาคลองปานามาคืน ใช่ไหมครับหรือว่าตัวอย่างง่ายๆเลยเมื่อสักสองปีที่แล้ว คลองสุเอซมีเรือลำหนึ่งไปตายเกยตื้นอยู่ ทำให้ global logistics ทั่วโลกเนี่ย มีความผันผวน
ค่ะ
ไม่สามารถผ่านคลองสุเอซได้แค่นี้แค่ไม่กี่วันแค่นี้ก็ ก็ก็มีการรบกวนกันเยอะมาก ปัจจุบันนี้ ถ้าเกิดพูดถึง ช่องทางในการขนถ่ายสินค้า ช่องแคบมะละกาที่ผ่านสิงคโปร์มาเลเซียตรงนั้นเป็นช่องแคบที่สำคัญมาก ถ้าเรื่องประเทศไทยอยู่นี่เวลาเรือมาจากอินเดียมาจาก Middle East ต้องลงไปข้างล่าง ผ่านช่องแคบมะละกาขึ้นไปเวียดนามไปญี่ปุ่นไปจีนตรงนี้ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเวลาไปสิงคโปร์เนี่ยก่อนเครื่องบินลงเนี่ยลองสังเกตดูสิ มองลงไปข้างล่างเนี่ย จะมีเรือขนถ่ายสินค้าเนี่ยคอยเข้าคิวที่จะเข้า ช่องแคบมะละกาเนี่ยเยอะมาก
ช่องแคบ
delay เกิดขึ้นได้ เพราะมีจำนวนเรือที่ต้องผ่านเยอะมาก อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา จะสร้าง แลนด์บริดจ์ที่เชื่อมตัดตรงนี้เข้ามาเนี่ย ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย มีผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจ ชัดเจน นะครับลงทุนเนี่ยต้องเข้าใจว่าประมาณสิบเอ็ดปีจะเสร็จจากวันที่เริ่มต้น นะครับ ก็จะเชื่อมโยงระหว่างทาง อันดามันมาสู่อินเดียข้ามมาทางอ่าวไทยและสามารถไปทาง ไปทางญี่ปุ่นไปทางจีนได้นะครับปริมาณน้ำมันที่ผ่านทางสิงคโปร์ช่องช่องแคบมะละกาเนี่ย ผมว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ total น้ำมันที่ต้องผ่านทั่วโลก ใช่ไหมครับการที่เราจะมีตรงนี้มาทำให้คัดเรื่องเวลา คัดเรื่องค่าใช้จ่ายไปเนี่ยก็จะได้รับความสนใจค่อนข้างจะสูง นะครับ ผมอยากจะให้มองอีกมุมหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับว่าแน่นอนทางด้านทางด้านผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเนี่ย ผมว่าคิดว่าคุ้มไม่งั้นคงคนคงไม่ขอลงลงทุนแน่นอน ประเทศไทยเนี่ยเราก็เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดก็ขออนุญาตเอ่ยถึงนะซึ่งอย่างเช่นสิงคโปร์ อย่างอย่างเช่นมาเลเซียเวียดนามลาวกัมพูชาเนี่ย เคยเป็นเมืองขึ้นมาก่อน ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ยืนความเป็นเอกราชได้เพราะเรามีความเป็นกลาง เรามีความเป็นกลางสูง จุดยืนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ของเราเป็นความเป็นกลาง เราเป็นมิตรกับทุกประเทศ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เรื่องของสงครามการค้าที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่รัฐบาลผมรัฐบาลท่านแพทองธารเองเนี่ยก็มีนักลงทุนจาก ทั้งญี่ปุ่น ทั้งจีน ทั้งสหรัฐมาลงทุนค่อนข้างจะเยอะ Google ก็ลงทุน Data Center เอ ดับเบิลยู เอส ก็ลงทุน Data Center ที่มาจากอเมริกา จีนก็มีหัวเว่ยก็มาลงทุนรถไฟฟ้า อี วี จากจีนก็มาลงทุนที่ประเทศไทยเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมครับมันแสดงให้เห็นว่าจุดยืนของประเทศไทยเป็นกลางทุกคน มีความสบายใจใช้คำนี้ดีกว่าที่จะมาลงทุนในประเทศไทย และอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะคิดแตกต่างนิดนึงว่าการที่เรามีเมกะโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้คำเป็นเมกะโปรเจกต์ระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ควบคุมโดยคนไทย ควบคุมโดยรัฐบาลไทย ให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายเนี่ย มันจะทำให้ อันนี้เป็นเครื่องมือในการ ปกป้องประเทศไทยด้วย มันจะเราจะกลายเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเอเชีย
อืม
ถ้ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้น จีนสบายใจว่าเราจะไม่เข้าข้างสหรัฐ สินค้าจีนจะไปทั่วโลกได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ สหรัฐก็สบายใจว่าสินค้าของสหรัฐก็จะมาได้ น้ำมันจาก Middle East ก็จะสามารถถูก transport ได้
อืม
ความที่เรามีความมั่นคงทางอาหารสูง จะสามารถถูกส่งไปทวีปแอฟริกาที่มีการเพิ่มของประชากรค่อนข้างจะสูง ก็สามารถส่งไปได้ มันเป็นการลงทุนที่ ผมว่าคุ้มค่า
อืม
แล้วก็แล้วก็ทำให้เรามีความแข็งแกร่ง